ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม ผู้สนใจ ใฝ่ในบุญกุศลทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันพระแรมแปดค่ำ เดือนห้า เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ประกอบพิธีในส่วนของการ ถวายภัตตาหารเช้ามีการสวดบทถวายพรพระเสร็จสรรพเรียบร้อย ก่อนที่จะรับพรอาตมาภาพ ได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ ให้เป็นตัวแทนในการกล่าวสัมโมทนียกถา การกล่าวสัมโมทนียกถาก็เป็นการกล่าวถึงธรรมะ เพื่อให้คุณโยมเกิดความเข้าใจเกิดความบันเทิงร่าเริงในธรรมะ จะได้นำข้อคิดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสืบต่อไป มีธรรมะอีกหมวดหนึ่งคุณโยมเป็นหมวดสั้นๆ อาตมาหยิบยกมาเอาหมวดสามซึ่งมีอยู่สามข้อ ในหัวข้อของธรรมะหัวข้อนี้มีชื่อเรียกว่าอปัณณกปฏิปทา แปลเป็นภาษาไทยว่าการปฏิบัติไม่ผิด ถ้าหากว่าคุณโยมปฏิบัติตามหลักธรรมข้อนี้ จะเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ผิดคุณโยมจะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามอยู่เสมอ ทีนี้ ในสาระจริงๆหรือว่ารายละเอียดจริงๆนั้น มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งท่านบอกว่าอินทรียสังวรคุณโยม หมายถึงการสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่จริงคำว่าอินทรีย์สังวรนี้เราจะได้ยินอยู่ในธรรมะทั่วๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณโยมที่เป็นคนปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าการสำรวมอินทรีย์เนี่ยเราจะสำรวมยังไงเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าให้ระวังไม่ให้ยินดีแล้วก็ไม่ให้ยินร้ายหรือว่าติดในอารมณ์นั้นๆคำว่าอารมณ์ก็คืออารมณ์ที่เกิดจากการ ไปมองเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ อารมณ์เกิดจากการที่เราได้ยินเสียงที่เป็นเสียงแห่งความไพเราะเช่นเสียงเพลงแบบเนี้ย อารมณ์แห่งการที่เราได้กลิ่นเราได้ลิ้มรสที่เป็นรสชาติของอาหารได้สัมผัสได้ถูกต้องหรือได้รับรู้อารมณ์ทางจิตใจแบบนี้เป็นต้น ต่อมาท่านก็บอกว่าคำว่าสำรวมก็คือหมายถึงการ ไม่พูดมากไม่เป็นคนที่เรื่องมาก แต่ว่าให้เป็นคนที่พูดน้อยๆคุณโยมถ้าเราพูดน้อยๆเรื่องก็จะเกิดน้อยแต่ถ้าเราไม่พูดเลยก็คือดูสถานการณ์เอาไม่วู่วามระงับอารมณ์ระงับจิตใจของเราไว้ถ้าไม่พูดเรื่องก็ไม่เกิดแบบนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าเราคิดมากก็จะทุกข์มาก ถ้าคิดน้อยๆ เราก็จะทุกข์น้อยๆแต่ถ้าไม่คิดเลยคือจิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ ร้อนรนกระวนกระวายเลยมันก็จะไม่มีความทุกข์เลยแบบนี้เป็นต้น และสุดท้ายท่านก็สรุปในส่วนของอินทรียสังวรว่าให้เราเป็นคนที่ระมัดระวังก็คือกินน้อยๆนอนน้อยๆพูดน้อยๆปฏิบัติให้มันมากๆถ้าทำได้แบบนี้ก็จะทำให้อินทรีย์ของเราคืออินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ ประการที่สองใน เรื่องของการปฏิบัติไม่ผิด เรียกว่าโภชเนมัตตัญญุตา หมายถึงการรู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร เรื่องของอาหารก็เป็นเรื่องใหญ่คุณโยมก็ได้ยินอยู่บ่อยๆ และมีอยู่ในธรรมะทั่วไปเช่นอยู่ในศีลคุณโยมรักษาศีลแปด สามเณรรักษาศีลสิบหรือคุณโยมพ่อลายแม่ลายรักษาศีลห้า ก็ตามที ก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประมาณในการบริโภคอาหาร ในภาษาบาลีที่เราสมาทานศีลกันศีลแปดก็ดีศีลสิบก็ดีใช้ภาษาว่าวิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิหมายถึงการไม่บริโภคอาหารตั้งแต่เที่ยงแล้วไป จนถึงรุ่งอรุณขึ้นวันใหม่คุณโยม ตรงนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายเนาะเราเข้าใจกันอยู่ ต่อไปท่านก็ให้พิจารณาอาหารที่เราบริโภคเข้าไป ส่วนใหญ่อาหารมันไปทำร้ายสุขภาพร่างกายเราก็เพราะว่าเราไม่ได้พิจารณาครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคุณโยมลองเอาอาหารที่มันมีประโยชน์อย่างเช่นเอาแอปเปิลมาสักห้าหกลูก เสร็จแล้วก็กัดเลยคุณโยมถ้าไม่มีฟันก็ผ่าก่อนนะ ผ่าก่อนแล้วค่อยกัด กัดไปก็เคี้ยวไปเคี้ยวไปให้มันละเอียดพอละเอียดแล้วก็คายออกมาใส่มือแล้วโยมก็มองดูพิจารณาดู อาหารที่เราว่ามันมีประโยชน์มากที่สุดพอเราเคี้ยวเสร็จแล้วเราคายออกมาถามว่าคุณโยมกล้าเอากลับเข้าไปใหม่ไหม มันสกปรกไหมทีเนี้ยมันก็สกปรกคุณโยมเพราะฉะนั้นอาหารที่มันเข้าไปในร่างกาย ถูกขับถ่ายออกไปทางทวารต่างๆเขาเรียกว่าอาหารเก่าคือถูกขับออกไป ส่วนอาหารใหม่ก็คืออาหารที่คุณโยมกำลังเตรียมตัวอยู่เตรียมที่จะบริโภคเข้าไปอันนั้นคืออาหารใหม่มันจะมีอาหารใหม่อาหารเก่าผลัดเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาก็เป็นการที่เราจะได้พิจารณาในส่วนของอาหารแบบนี้ แล้วก็ครูบาอาจารย์บอกว่าเราอย่าไปติดในอาหารถ้าติดในอาหารมากก็จะเป็นทุกข์อย่างเช่นเราชอบฉันแกงแบบนี้ชอบฉันของทอดแบบนี้ชอบฉันของมันแบบนี้หมายถึงพระสงฆ์นะ คุณโยมก็เหมือนกันชอบกินของมันชอบกินของหวานแบบนี้ ต้องไปแสวงหามาให้ได้ถ้าเราติดในอาหารแบบนี้การแสวงหามันก็เป็นทุกข์ท่านให้ละเสียแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายครูบาอาจารย์บอกว่าให้เรากินให้เป็นยาอาหารบางอย่างเนี่ยถ้าคุณโยมบริโภคเป็นถ้าคุณโยมประมาณในการกินเป็นกินไปแล้วมันก็เป็นยาคุณโยมแบบเนี้ย ก็เลยอธิบายให้โยมได้ฟังและสุดท้ายในส่วนของ การปฏิบัติไม่ผิดท่านบอกว่า ชาคริยานุโยคคุณโยม คำว่าชาคริยานุโยคหมายความว่า นอนให้มันเป็นสุขคือนอนน้อยๆอย่าไปนอนมากถ้านอนมากมันจะเป็นทุกข์คือนอนให้พอดีคุณโยมและท่านก็บอกว่าถ้านอนมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีกามารมณ์ที่มากเช่นมีความ รักใคร่มีความชอบใจ ในสิ่งของที่เป็นอามิตรก็ดีชอบใจในบุคคลที่เป็นหญิงเป็นชายก็ดีกามารมณ์มันจะเกิดขึ้นมากคือเราจะติดอยู่ในสุขในภาษาพระท่านเรียกว่า ติดอยู่ในวิภวตัณหา คือมันไม่อยากจะทำอะไรเลยมันไม่อยากจะทำนั่นทำนี่อยากจะนอนอย่างเดียว เช่นถ้าเป็นพระ ถ้านอนอย่างเดียวก็ไม่อยากจะทำกิจกรรมทางศาสนาไม่อยากจะทำวัดไม่อยากจะสวดมนต์แบบเนี้ย คุณโยมที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเป็นพ่อขาวแม่ขาวถ้าติดในการนอนมากก็ไม่อยากจะปฏิบัติธรรมแบบเนี้ยยกตัวอย่างง่ายๆหรือบางคนคุณโยม ปฏิบัติในขั้นอุกฤษก็คือไม่นอน ประเภทนี้เรียกว่าปฏิบัติในประเภทที่เรียกว่าเนสัชชิก หรือเนสัชชิกธุดงค์เป็นธุดงค์อย่างหนึ่ง บุคคลเหล่านี้เขาจะปฏิบัติก็คือไม่นอนคุณโยมจะปฏิบัติอยู่ในสามอิริยาบถก็คือยืน เดินและนั่งเท่านั้นแต่จะไม่นอนแต่คนเหล่านี้เขาจะปฏิบัติในระยะสั้นเช่นสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างแบบเนี้ยแต่คนเหล่านี้จุดมุ่งหมายของเขาเขาปฏิบัติเพื่อเป็นการ บูชาในส่วนของชาคริยานุโยคคือนอนให้มันน้อย จะได้ปฏิบัติธรรมให้มากๆต่อไปครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ให้นอนตื่นเดียวพระเดชพระคุณหลวงพ่อชาบอกลูกศิษย์ลูกหาอยู่เสมอว่าก่อนจะนอนคุณโยมก่อนจะนอนในแต่ละคืนเนี่ยให้อธิษฐานเปล่งวาจาออกมาว่า ข้าพเจ้าจะไม่เอาความสุขจากการนอน จะนอนเพียงแค่เพื่อให้ร่างกายมันมีเรี่ยวมีแรงและถ้าตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะปรารภความเพียรคือปฏิบัติธรรมทันที หลวงพ่อชาบอกแบบนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยเอาไปปฏิบัติมากหรือท่านก็บอกว่าถ้าง่วงมาก ปล่อยให้มันง่วงไปเลยฝืนไปก่อน พอมันหายง่วงปุ๊บ แล้วค่อยนอน โยมเข้าใจไหม พอหายง่วงปุ๊บแล้วค่อยนอนเอาละ พอมันหายง่วงจะไปนอนทำไมเมื่อมันไม่ง่วงแต่ครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าง่วงมากก็ฝืนไปก่อนจนกระทั่งหายง่วงพอหายง่วงเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วค่อยนอน เวลานอนมันก็จะนอนได้น้อยทีนี้พอนอนได้น้อยเราจะมีเวลาปฏิบัติธรรมได้มากแบบเนี้ยมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือธรรมะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บัญญัติเอาไว้ เรียกว่าการปฏิบัติไม่ผิดสามอย่าง ก็คือหนึ่งอินทรียสังวรการสำรวมอินทรีย์สองโภชเนมัตตัญญุตาการรู้จักประมาณในการบริโภคอาหารแล้วก็สามก็คือชาคริยานุโยคการรู้จักนอนหลับให้มันพอดิบพอดีนอนให้น้อยปฏิบัติธรรมให้มากๆถ้าคุณโยมสามารถทำได้ตามหลักของการปฏิบัติธรรมในส่วนของการปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างนี้ ก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เลยฝากเอาไว้ให้คุณโยมเอาไปเป็นข้อคิดสำหรับการกล่าวสัมโมทนียกถา ในเช้าวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออ้างอิงเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ จงมารวมกันเป็นตบะเตชะพลวะปัจจัย น้อมนำอำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจะปรารถนาสิ่งอื่นประการใดก็ขอให้สำเร็จดังมโนมัยความปรารถนา จงทุกท่านทุกคนเทอญ